นิทานเรื่องลูกศิษย์ขี้ขโมย ชายชราคนหนึ่งได้อุทิศตัวเองเพื่อสังคม เขาได้ขายทรัพย์สมบัติทั้งหมดของเขา เพื่อสร้างบ้านพักขึ้นมา และได้อุปการะเด็กยากไร้หลายสิบคน หลังจากนั้นชายชราก็ทำตัวเป็นดั่งพ่อ และครูผู้ให้ความรู้แก่เด็กๆ เขาทุ่มเทแรงกายแรงใจ ในการสั่งสอนเด็กเหล่านั้น ให้โตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่มีอนาคตที่ดี และแล้วเวลาก็ได้ล่วงเลยไปกว่าสิบปี วันหนึ่งเศรษฐีซึ่งเป็นเพื่อนเก่าของชายชรา ได้ทราบข่าวถึงสิ่งที่เขากำลังทำ จึงได้จัดงานเลี้ยงที่บ้าน และได้เชื้อเชิญชายชราและเหล่าลูกศิษย์ของเขา ให้มาร่วมงานด้วย ชายชราก็ไม่ได้ปฏิเสธคำเชิญ เพราะนี่ก็ถือเป็นโอกาสที่ดี ที่จะทำให้ลูกศิษย์ของเขาได้พบเจอกับสังคมของชนชั้นสูง เมื่อไปถึงงานเลี้ยงแล้ว ทุกคนก็ต่างตื่นตาตื่นใจ กับสิ่งที่ได้เห็น แต่ถึงอย่างนั้นด้วยการถูกสั่งสอนมาเป็นอย่างดี ทุกคนจึงได้สำรวมท่าที และรับประทานอาหารอย่างผู้ดีจนทำให้คนในงานนั้นต่างแปลกใจ ผู้คนในงานต่างทำท่าประหลาดใจ เพราะต่างคิดไปว่า เด็กๆเหล่านี้จะต้องกินอย่างมูมาม และสกปรกกว่านี้อย่างแน่นอน เศรษฐีเห็นเช่นนั้นก็เดินเข้าไปหาชายชรา เพื่อกล่าวชื่นชมเขา และแล้วหลังจากที่งานเลี้ยงดำเนินไป จนเกือบจะถึงเวลาเลิกงานแล้ว คุณหญิงท่านหนึ่งก็โวยวายขึ้นมาว่า กำไลของเธอนั้นได้หายไป ทุกคนในงานจึงพยายามช่วยกันหา ช่วยกันก้มมอง แต่ไม่ว่าจะหาสักเท่าไหร่ ก็หาไม่เจอเลย เศรษฐีผู้เป็นเจ้าของงานจึงได้ตัดสินใจ จ่ายเงินชดใช้เพื่อที่เรื่องจะได้จบลง แต่ทว่า ดูเหมือนแขกผู้มีเกียรติหลายคนในงานนั้นก็ต่างแอบเพ่งเล็งในตัวเด็กๆยากไร้เหล่านั้นที่มาร่วมงานด้วย เด็กเหล่านี้น่าสงสัยที่สุดแล้วเพราะที่ผ่านมานั้นไม่เคยมีของหายในงานเลี้ยงมาก่อนเลย แต่พอเด็กพวกนี้มาปุ๊บ ของก็หายปั๊บ และถึงทุกคนจะคิดอย่างนั้น แต่ก็เป็นได้เพียงแค่ความสงสัย ไม่กล้าทำอะไรมากไปกว่านั้น เพราะว่าเด็กๆและชายชรานั้น ก็เป็นแขกคนสำคัญของเศรษฐี เจ้าของงานนั่นเอง หลังจากกลับจากโรงเรียนแล้วเด็กๆหลายคนก็รวมตัวกันไปฟ้องชายชรา บอกว่าคนที่ขโมยกำไลของคุณหญิงนั้นก็คือหนึ่งในพวกเราจริงๆหญิงสาวตัวน้อยที่ถูกเพื่อนๆจับได้ ก็เดินออกมาพร้อมกับของกลางในมือ ชายชราตกใจเป็นอย่างมาก รีบนำกำไลกลับไปมอบให้เศรษฐีในทันที แต่เศรษฐีนั้น ก็ไม่ได้ถือโทษโกรธอะไร เด็กๆเยอะขนาดนี้ชายชราคนเดียวจะไปคุมหมดได้ยังไง นอกจากนี้เศรษฐียังได้เอ่ยชวนชายชรา ให้มาที่งานเลี้ยงอีกครั้ง ที่จะจัดขึ้นในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้า ชายชราขอโทษขอโพยเป็นการใหญ่ พลางรับปากว่าจะมาร่วมงานอย่างแน่นอน และแล้วโอกาสในการแก้ตัวของเด็กๆก็มาถึง รอบนี้เด็กๆทุกคนได้สำรวมท่าที และทำตัวดีมากกว่าที่เคย เพื่อที่จะได้ไม่โดนดูถูกเหมือนครั้งก่อน แต่ทว่าเด็กหญิงคนนั้นก็เอาอีกแล้ว เธอพยายามสอดส่อง และเมื่อมีคนเผลอ เธอก็แอบฉกของมีค่า ของคนรวยๆเหล่านั้นมา เพียงแต่รอบนี้เนื่องจากทุกคนระวังตัวเป็นพิเศษ เด็กหญิงจึงได้ถูกจับได้กลางงานเลี้ยงกันเลยทีเดียว สายตาของคนในงานนั้น จ้องมองอยากเหยียดหยาม เริ่มมีเสียงกระซิบในทางที่ไม่ดีเกี่ยวกับเด็กๆทุกคน ชายชราก็เดินออกไปรับตัวเด็กหญิงคนนั้นมา พลางก้มหัวขอโทษกับทุกคน ที่มาในงานเลี้ยง เขาสัญญาว่า รอบนี้จะจ่ายค่าเสียหายให้ทั้งหมด ลูกศิษย์คนอื่นๆได้ฟังเช่นนั้นก็ทนอยู่เฉยๆไม่ไหวแล้ว พูดขึ้นมากลางงานเลยว่า อาจารย์ไล่เธอออกจากบ้านของพวกเราไปเถอะ เธอทำให้พวกเราเสียหน้า ทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่เคยคิดจะปรับปรุงตัว เศรษฐีผู้ซึ่งเป็นคนกลาง ก็ได้เดินมากล่าวด้วยว่า เพื่อนเอ๋ย จริงอย่างที่เด็กๆว่ามานะ หากเด็กหญิงผู้นี้ไม่รู้จักสำนึกทำผิดแล้วก็ทำผิดอีก ก็ควรจะถูกขับไล่ออกไป ชายชราได้ฟังก็ส่ายหน้า ก่อนที่จะดึงเด็กหญิงเข้ามากอดไว้แน่น แล้วก็พูดว่า เป็นความผิดของผมเอง ที่สั่งสอนเธอได้ไม่ดี ดังนั้น ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในคืนนี้ ให้โทษที่ผมเถิด ผู้คนในงานได้ฟังก็รู้สึกลำบากใจ ไม่รู้จะพูดยังไงดี ลูกศิษย์คนหนึ่งจึงพูดว่า ถ้าอาจารย์ไม่ไล่เธอออกแล้วล่ะก็ งั้นพวกผมจะขอเป็นฝ่ายลาออกเองก็แล้วกัน พวกเราอุตส่าห์ทำตัวเป็นเด็กดีมาโดยตลอด แต่กลับต้องมาเสียหายเพียงแค่เพราะว่าเธอคนเดียว พวกเราก็ทนไม่ได้เหมือนกัน ชายชราได้ฟังเช่นนั้นจึงได้กล่าวว่า ได้สิ พวกเธอสามารถไปได้เลย ลูกศิษย์ทุกคนได้ฟังเช่นนั้น ก็ถึงกับหน้าถอดสีกันเลยทีเดียว พวกเขาไม่ได้ตั้งใจจะไปจริงๆหรอก แค่พูดประชด เพื่ออยากให้อาจารย์ไล่เด็กหญิงคนนั้นไปก็เท่านั้น เมื่อเรื่องราวชักจะบานปลาย เศรษฐีจึงได้เดินเข้าไปถาม เหตุใดคุณถึงเลือกที่จะปกป้องเด็กหญิงคนนี้ มากกว่าลูกศิษย์คุณภาพดีทั้งหมดเล่า ชายชราจึงกล่าวว่า ผมไม่ได้คิดเช่นนั้น เพียงแต่ลูกๆของผมเหล่านี้นั้น ต่างรู้จักผิดชอบชั่วดีแล้ว พวกเขารู้ว่าอะไรควร อะไรไม่ควร ดังนั้นถึงพวกเขาจะไปจากผม ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหน พวกเขาก็จะสามารถเป็นคนดีของสังคมได้อย่างแน่นอน ในขณะที่เด็กหญิงคนนี้ยังคงน่าเป็นห่วง เธอไม่สามารถแยกแยะได้เลยว่า อะไรดีหรือไม่ดี ถ้าผมทิ้งเธอไปในวันนี้แล้ว แล้วต่อจากนี้ใครจะสั่งสอนเธอกัน หลังชายชราพูดจบ ภาพของเด็กหญิงคนนั้นที่ถูกทิ้ง และได้เติบโตขึ้นมาเป็นโจร ก็ผุดขึ้นในหัวของทุกคนในทันที เหล่าบรรดาแขกผู้มีเกียรติที่ถูกขโมยของในงานนั้น จึงได้กล่าวว่า เอาล่ะเอาล่ะ ยังไงซะก็ได้ของคืนแล้ว พวกเราจะไม่ถือสาก็แล้วกัน อย่าคิดมากเลย ในขณะที่เหล่าลูกศิษย์ที่เหลือนั้น ก็ได้เดินเข้าไปคุกเข่าร้องไห้ และสัญญาจะช่วยชายชรา สั่งสอนเด็กหญิงคนนี้ด้วยเช่นกัน นิทานเรื่องนี้สะท้อนบางอย่างในชีวิต การตัดบางคนทิ้งไปนั้น มันเป็นเรื่องที่ง่าย ฟังดูง่ายเมื่อไม่ใช่เรื่องของเรา แต่ทว่าถ้าคิดในระยะยาวแล้ว ชีวิตของคนที่ถูกตัดทิ้งนั้น จะเป็นชีวิตที่เลวร้ายที่สุดเลยก็ว่าได้ จะไม่มีใครบอกเธอแล้วว่าสิ่งไหนถูก และสิ่งไหนผิดอีกต่อไป แถมต่อจากนี้ เธอจะไม่ได้รับการสั่งสอนอีกแล้วด้วย แล้วชีวิตของเธอคนนั้นจะเป็นอย่างไร ชายชราเลือกที่จะเก็บเด็กหญิง ที่ก่อปัญหาเล็กๆไว้ เพื่อที่ว่าเธอจะได้ไม่ไปก่อปัญหาที่ใหญ่กว่านี้ ในอนาคต มีคำกล่าวที่ว่า การให้โอกาส เมตตาแม้กระทั่งกับปีศาจ อาจจะฟังดูเป็นความคิดที่โง่เขลา แต่ใครจะรู้เล่า หากปีศาจกลับใจปกป้องมนุษย์ขึ้นมา มันอาจจะกลายเป็นเทพอสูร ที่ช่วยมนุษย์ได้อย่างมากมายเลยก็ได้ ถ้าทำได้ ก็จงให้โอกาสกับคน จงบอกให้เขาเดินไปบนเส้นทางที่ถูกต้อง เพราะคนบางคนนั้น ทำผิด โดยที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่า ตัวเองนั้นกำลังทำผิด